วันนี้ Gym League อัปเดตนะครับ เพิ่งจะอัปเดตมาเมื่อกี้เลย เรามาดูกันว่ามีระบบอะไรเข้ามาใหม่ให้เล่นง่ายขึ้นหรือเปล่านะครับ ที่แน่ๆมีอันนี้เข้ามา มีลูฟี่เข้ามา ตอนแรกเป็นดราก้อนบอลเอามาลองดู เราถึงร่างฟิเซอร์อยู่นะฮะ ค้างอยู่ที่ร่างนี้เพราะว่าฟาร์มยากมาก ไม่ขยับเลย คือถ้าเกิดต้องฟาร์มแบบข้ามวันข้ามคืนนี้ผมแบบขอ bye ก่อนแล้วกัน ไม่ไหวจริงๆ เขียนตรงไหนคือที่อัปเดต ปกติจะมีนะ อัปเดตอยู่ไหนไม่เห็นมีเลยอ่ายิมมียิมใหม่ไหม ยังมีแค่ Gravity เหมือนเดิมครับ ยังไม่เพิ่ม เอาแล้วร่างล่ะ ร่างต่างๆ ร่างต่างๆก็ยังเหมือนเดิม Power up เหมือนเดิม อัปเดตหรือยังเนี่ย เกมยังไม่อัปเดตหรือเปล่า มันอัปเดตแล้วนะเมื่อกี้ใช่ไหม Developer ไม่ได้แจ้งอะไรใน Discord เลยนะ แต่เหมือนจะ delay เรา warm ร่างกายรอก่อนแล้วกัน delay ไปครึ่งชั่วโมงนะฮะ มาเรียบร้อย มี gear system เป็นระบบใหม่ มียิมใหม่ Pirate Gym นี่ไง ลูฟี่มา มีร่างใหม่นะครับ มี power up ใหม่ ออร่าใหม่ ท่าใหม่ อ่า เพลง เพลง เพลงไม่จำเป็นเลย อ่า มี มี crate ด้วย มีสมบัติใหม่ skip animation game pass ใหม่ ใส่เกียร์ได้เพิ่มขึ้น อืม แล้วก็ปรับให้เล่นง่ายขึ้น <laughs> สองวันที่ผมเสียไป ในโซนที่แล้ว อ่ะ มาลองดูง่ายขึ้นจริงหรือเปล่า อ่า เราต้องไปโซนล่าสุดใช่ไหม ยิม นี่ไง Pirate Gym ยังล็อกอยู่ โอ้ ต้องเต็ม Emperor ก่อนฮะ มา เล่นง่ายจริงหรือเปล่า Emperor นี่แหละตัวดึงเวลาเลย แคชชินนี่คือแบบสองวัน สองวันเต็มๆ นั้นขนาด boost แล้วนะ ส่วน Emperor นั้นจะเป็นยังไง เขาปรับแล้วเขาบอกว่าเขาปรับแล้ว เรามาลองที่อ่า Apps Apps คือที่ฝึกเห็นผลง่ายสุด Auto Load Auto Train ดูซิ Apps โอ้โห เล่นง่ายขึ้น <laughs> เล่นเล่นง่ายขึ้น <laughs> ไม่ขยับเหมือนเดิม มันเล่นง่ายขึ้นตรงไหน ยังเหมือนเดิมเนี่ย สามเปอร์เซ็นต์ไม่ขยับเลย โอ้โห จะได้เล่นไหมเนี่ย ถ้าเราเปลี่ยนร่างใหม่คือ เอาเปลี่ยนได้แล้วเหรอ เจ็ดแสนห้า ไม่ได้สิ เราต้องเต็มอันนี้ก่อน ยังซื้อไม่ได้ อืม ต้องเต็มอันนี้ก่อน โอ้ อะ มาดูเรื่องเกียร์หน่อย ต่อไปเป็น Leopard นะฮะ เป็น Fish เป็นฮาคินะครับ อืม ไหนคือระบบอันเนี้ย ระบบเกียร์ โอ้ มี Divine Fruit ด้วย What ไหนเกียร์ ไหนเกียร์ เกียร์อยู่ไหนเกียร์ มีช่องให้ใส่นะฮะ เกียร์คือตามนี้เลย เพิ่ม stamina เพิ่ม glow อ๋อ แต่ละอย่างไม่เหมือนกันฮะ อันนี้คือที่ขายใน game pass เมื่อกี้ Seeking Training Speed เพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ stamina สามารถรีได้เพิ่มอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝึกได้เร็วขึ้น stamina รีเร็วขึ้น อืมใส่ได้มากกว่าหนึ่งนะครับมันลองดูหน่อยอันนี้มี fruit ให้ด้วยฮะแล้วก็มีอันนี้ด้วยอันนี้ออร่าอะไรก็ไม่รู้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า Robux Seeking Pack ผมว่าเป็นวันอยู่ดีอ่ะ <laughs> น่าจะเป็นวันอยู่ดี ไม่น่าจะรอด ที่เหลือคือมีอะไรอีก อ่าใส่เกียร์ได้เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งใช่ไหม ใส่อันนี้ไปโอเคแล้วก็อีกอันหนึ่งคือ เอาจากไหนอะ fruit fruit อยู่ไหน fruit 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 ที่ได้มา fruit ที่ได้มาเมื่อกี้สาม fruit อยู่ตรงไหน fruit อ๋อ fruit อยู่ตรงนี้ ผลฮะโอ้โหมีมังกรอยู่สามตัว <laughs> คือเราต้องกินใช่ไหม เราต้องกินผลใช่ไหมกินข้างนอกดีกว่า หนึ่งสอง ใช้ไปแล้ว fruit อ๋อ fruit คือเป็น เป็น item เพิ่มเลยฮะเป็น item เอาไว้ใช้เลยเอาแล้วของอย่างอื่นล่ะต้องสุ่มตรงไหนถึงจะใช้ได้ ถ้าเราซื้ออีกอันหนึ่ง ไม่ได้แล้วซื้อได้แค่อันเดียว ของอันอื่นเกียร์อันอื่นมาจากไหน how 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 เออมีออร่าใหม่ด้วยเมื่อกี้ อันนี้ออร่าใหม่เอออันนี้ดีกว่า สองจุดห้า เหมือนกันนะฮะออร่าเพิ่มเงินอ่ะผมลองฝึกดูก่อน ฝึก abs เหมือนเดิม กล้ามหน้าท้อง boost ยังมีอยู่นะฮะ ดูสิ เพิ่มไหมเพิ่มไหม abs abs สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะลุ้นกันครับ <laughs> ผมละท้อใจจริงๆเลย คือครั้งที่แล้วอัปเดตมาแล้วทีหนึ่งนะอัปเดตมาเพิ่มพวก game pass เอ้ยไม่ใช่อัปเดตมาเพิ่มพวกอันนี้โอ้นี่ออร่าใหม่ดูก่อน อือฮึ ออร่าเพิ่มเงิน แล้วก็เพิ่มความเท่ในตอนฝึก สามเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิมครับ พี่จะทำให้เล่นยากไปถึงไหนเนี่ย มันยากเกิน คือกะว่าสามร่างอันนี้เนี่ยให้เล่นเป็นอาทิตย์เลยใช่ไหมแล้วอันอื่นอยู่ตรงไหนเนี่ย พวกไอเทมอื่นนี่ขนาดใช้อันนี้แล้วนะ เพิ่มในการฝึกเนี่ยเกียร์หนึ่งเนี่ย ฝึกเร็วขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ stamina รีเร็วขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ สี่เปอร์เซ็นต์ เลยครับเพิ่งจะสามเนี่ยอันนี้คือฝึก abs ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะหน้าท้องล้วนๆน่ะฝึกอย่างเดียวเลย ไม่ขยับเลยฮะ ฝึกตั้งนานเพิ่งจะขึ้นมาเปอร์เซ็นต์เดียวไม่ได้ช่วยเลย เกียร์เกอร์อยู่ตรงไหนเนี่ยอันอื่นอ๋ออยู่ตรงนี้ อ่ะฮะ อันนี้คือบวก Training Speed อีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะบวกปั๊มอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือที่สุ่มได้น่าจะดีที่สุดในการสุ่ม แต่ที่เราซื้อมาคืออันนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อดีกว่าครับดีกว่าหน่อยนึงอ่ะอ่าอันนี้คือตู้ Robux ส่วนอันนี้ตู้ใช้เงินใช้เงินสุ่มกับใช้ Robux สุ่มถ้าใช้เงินในเกมเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าใช้ Robux ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ อืมระดับ rare โอเคอ่ะอันนี้ดูสิ มาอันนี้เก้าสิบเก้า Robux เพิ่มโอกาสได้ง่ายขึ้น หน่อยนึง skip <laughs> Epic อือฮึ โอ้นี่นี่นี่ mythical อยู่ตรงนี้ epic ได้ปีกมา จะมาไหมจะมาไหม ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ น่าจะยาก โอ้อันเดิมอ่ะซ้ำ ผมว่าเล่นยากเกินนะ นี่ขนาดใช้เกียร์ช่วยแล้วนะครับ โอ้ต้องฟาร์มนานมากๆอ่ะ Legendary อือฮึ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ Legendary เพิ่มปั๊ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปั๊ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไหนลองดูซิมันเร็วขึ้นไหม boost ยังมีอยู่ ก็เหมือนเดิมฮะไม่ได้ช่วยอะไรเลย คืออย่างน้อยๆเนี่ยต้องขึ้นแบบทีละหนึ่งทีละหนึ่งสักนิดนึงอ่ะ เออจะได้แบบพอน่าเล่นหน่อย อันนี้ <laughs> ให้ได้อันที่ดีที่สุดมาก็ยังยากครับมันช่วยไม่เยอะ ไม่อยากจะนึกถึงร่างที่เหลือเลยฮะ อืมหน้ากาก Legendary หน้ากากช่วยอะไรหน้ากากช่วย รี stamina เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฮะ stamina ไม่ใช่ปัญหาตอนนี้ ปัญหาคือฝึกไม่ไหวฮะ ฝึกยากเกิน ร่างที่เหลือก็น่าปลดล็อกนะแต่ว่า กินเวลาเยอะเกิน อ่ะ Angel Potion เพิ่มอะไรนะ Angel Potion เพิ่มการฝึกอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อ่ะขยับไหม Angel Potion อือฮึ <laughs> เห็นตัวเลขที่ไม่ขยับแล้วแบบท้อใจมาก คือมันก็อยากเล่นนะแต่ว่าเออ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วฮะ กว่าจะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ คือถ้าเกิดห้า หก เจ็ดเออมันน่าเล่นหน่อยไง ใช้เวลาเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงยังพอว่า คือคงต้อง boost เต็มอันเนี้ย boost เต็มที่นะฮะแล้วก็ฝึก ซึ่งมันใช้เงินเยอะ ต้องฟาร์มเงินก่อน โอเคครับประมาณนี้ฮะอัปเดตมาก็ยังเล่นยากเหมือนเดิมถ้าเป็นชั่วโมงเนี่ยไหวนะพอฟาร์มได้แต่ถ้าเกิดเป็นวันนี้มันกินเวลาเยอะเกินไปฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ